กดแล้วบ่สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าวันที่ยี่สิบมื้อที่เราสิเดินทางไปหาเอื้อสุดเนาะทุกคนเราสิเดินทางไปเวียงเป็นครั้งแรกที่สิขี่ยนต์พี่น้องโอ้ยตื่นเต้นเด้ตอนนี้เราก็มาถ่ายอยู่สนามบินแล้วเนาะทุกคนเราต้องจะมาถ่ายเอื้อรอนกับเอื้อสุดโอ๊ยถ่ายกับปุ้ยสาวลิงเนาะมาถ่ายก่อนเนาะย่านบ่ทันเฮาฝ่าเฮาตื่นตั้งแต่หกโมงพุ่น
สบายดีเด้อทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาส่งซะหน่อยพี่น้องเอ้ย
แม่นไอ้แท็กซี่มาส่งมื้อนี้
เพิ่นสิเดินทางไปอ่าพุ่นแหละเวียนเทียนนี่ สนามบินอ่านะสนามบินสากลนครปากเซทุกคนเนาะ
เพราะว่า เออปุ้ยเพิ่นมาแปดโมงครึ่งอย่ายนต์ออกเพราะว่าเราก็มาถาตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแหละ
โอ้ยังอีกชั่วโมงหนึ่งพุ่นเลยนี่
บ่
ซะหน่อยเพิ่นตื่นเต้นทุกคนเนาะเพิ่นนอนบ่หลับเบิดคืนเพิ่นตื่นมา
อันนี้แหละเขานอนบ่หลับเบิดคืน
เพิ่นตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าทุกคนเนาะเพิ่นตื่นมาอาบน้ำตั้งแต่หกโมงเช้าเพิ่นฟ้าว
เพราะว่าไอ้ซีคือบ่ปลุกข่อยอีกแล้ว
ปลุกหยังมันซั่นฮอดโมง
เขาตั้งโมงปลุกเจ้าปิดบ่
ผิดแล้วข่อยอยากไล่แน่
เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะจักสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะเราสิขึ้นยนต์อีสังอะโอ๊ย
จะได้กระถาติดตามคลิปซะหน่อยเด้อทุกคนเนาะที่ว่าว่าเพิ่นสิไปไสแน่เฮ็ดหยังแน่เนาะแต่ว่าจุดหลักๆก็คือไปเวียงจันทน์เป็นครั้งแรกที่ไปเวียง
แม่น แม่น
แต่เกิดมาก็บ่เคยไปนครหลวงเวียงจันทน์จักเทื่อบ่ไปเวียงเวียงเทียนแหละทุกคน
ไปเวียงยังบ่ทันเคยไปบ่ทันเคยไปไสนะ
แล้วก็ขี่ยนต์ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขี่ยนต์ขี่ยนต์ก็คืออ่าอ่าเครื่องบินแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นครั้งแรกที่สหน่อยสิได้ขึ้นเครื่องบิน
แม่น เครื่องบินหรือว่ายนต์เนาะอยู่บ้านเราเอิ้นภาษาลาวแม่นภาษาไทยชื่อว่าเครื่องบินเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อืมภาษาลาวชื่อยนต์ บรรยากาศยามมื้อเช้าทุกคนเนาะนี่
แม่น
อยู่ที่สนามบินก็ยังบ่ทันมีไผมาดอกพี่น้องนี่มีแต่รถคันหนึ่งอยู่นี่ก็รถคอยนี่
จักหน่อยก็ออกมาเพราะว่า
ยังบ่ทันมีไผมาซุเฮาแบบว่าบ่ฉันบ่เคยมาพามา
บ่เอื้อรอนถามอยู่ว่าสิขึ้นไปหาเลาบ่ไปท่าอยู่พู้นบ่พร้อมกันจั่งลงมาข้อยเลยว่าเลือกสิท่าอยู่นี่ซะเพราะว่าเรากลับไปมันก็เสียเวลากลับไปกลับมาเลยว่าท่าอยู่นี่ดีกว่า
อืมถ้าไอ้แนวก็ได้
แม่นจักหน่อยเลาก็ออกมาดอก
อืม
บ่คิดฮอดข้อยบ่ไอ้สี
เนี่ยคิดฮอดเลยเว้ย
เอ
คิดฮอดก็ยาวไปยังดอกเขาก็โทรหากันเนาะสองสามมื้อก็มาไปสามมื้อเนาะทุกคนเนาะ
อ แม่น ไปสามมื้อสองคืนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเอื้อสุดสิเอื้อสุดเพิ่นเดินทางมาฮอดประมาณตอนแปดโมงกลางคืนเนาะ
ขอบใจสุดนี่ติ
ขอบใจเอื้อสุดเด้อขอบใจเอื้อสุดแล้วก็เอื้อปุ้ย
ไปปุ้ย
ที่แบบ support หั้นแหละหรือว่าอยากให้น้องให้นุ่งไปเที่ยวอะเนาะทุกคนจะได้ก็ขอบใจเด้อเอื้อยยังจะยิ้มอิหยัง
อ้าวก็ยิ้มดีใจเจ้าจะได้ไปเนาะ
ไปจักนาทีแหละ
ข่อยก็เขาก็เคยไปเวียงเทื่อเดียวเจ้าก็ไปเทื่อเดียวนี่
แม่สอจะไปเที่ยวเดียวบ่
เทื่อเดียวกันเลย
อะโกยข้อยเลยว่าจะไปหลายเทื่อ
ยนต์ข่อยยังบ่ทันเคยขี่สมยนต์อยู่ลาว
จะมีแต่ขี่ยนต์อยู่ไทยบ่ครั้งแรกหั้นแหละ
ไปทุกคนเนาะตอนนี้มันแดดเนาะเฮาสิเข้าเข้าห่มก่อนจังได๋ก็ท่าเขาก็เจ้ามาก่อนท่าเขาสะดอนท่าเขาไอ้ปุ้ยท่าเสาลิงนั่นแหละมา
ทุกคนตอนนี้ เจรอนเพิ่นก็มาฮอดแล้วเอาลงเลยบ่
ฮะ
กระเป๋า
ลงเลยแหละ
แล้วให้แล้วบ่พอเยอะ ให้โซ่เนาะสาว บ่าวคำศรีเพิ่นมาส่งเนาะ ใช่กับปุ๋ย มาพ่อหน้าพ่อตา มาฮอดแล้ว นี่ตัดภาพตอนเฮามาฮอดอะเนาะทุกคน สบายดีกะดอน
มันได้อยากอันนั้นอยากให้พ่อไปนำ
แม่นบ่ สบายดีเป่าเป่า ไอ้เป่าเพิ่นก็มาส่งสลิงเนาะทุกคน เบาวิกก็มาส่งไอ้ไมโกก็มาส่ง เมื่อแล้วบ่คะ สงสัยอยากนอนแห้งนะ <laughs> มุนตาทันขึ้นซะ ฮู้สลิงก็เต็มเยเนาะสบายดีสลิง สิไปอยู่พุ่นเนาะ
กำลังตั้งสติอยู่เพราะว่า ครั้งแรก
คือกัน จะรู้สึกความรู้สึกเป็นจังได
เขาว่าเขาสิให้ทงหา
แม่นบ่เออเฮาบ่ทันได้กินยานะ
เขาเขาเตรียมไว้กินแล้ว
ขอทันกินจักหน่อย
นำเอื้อยปุ้ยเอื้อยปุ้ยเตรียมไว้
โอเค เฮาสิกินยาก่อนเนาะทุกคนเออปุ้ย เอายาให้ข้อยแหน่
โอ้
ข้อยสิกินยาก่อนย้านเป็นวินย้าน
อยากนะดา
ย้านเมาเมาอันนั้นเมายุง
คอยกินเลยดิ
มิดหนึ่งบ่ โอเค เดี๋ยวยา จะน้อยซื้อน้ำก่อน ไอ้บิ๊กมาแล้วบ่
แม่น
ไอ้เมโก้ก็เมื่อละ
แม่นออกไปเลยเด้
เอารถมาสองคันบ่โอ้
บอกกัน
สบายดีอ่ะปุ้ย
ไปดิ
โอ้ยตื่นเต้นเด้ ไปอยากหัวเจ้าของ นิต้าสบายดีส่องข่อยแน่ อ่ะขอยสิถามความรู้สึกเป็นจังได รู้สึกเป็นจังได เพราะว่านิต้าเคยขี่แล้วเนาะเพิ่นก็ธรรมดาหั้นนะมีแต่สลิงกับสะหน่อยเนาะยังบ่ทันได้เคยขี่ <laughs> บ่ทันได้เคยขี่ยนต์ ตอนนี้ก็ท่า ท่าโมงเนาะทุกคน อ่าอีกอ่าเก้าโมงครึ่งแม่นยนต์เพิ่นจะออกตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนี่แหละ เก้าโมงยัง รออีกนิดหน่อย คนก็บ่หลายปานใด รู้สึกตื่นเต้นแรงตอนนี้ทุกคน บ๊ายบาย
ว่าเดินทางปลอดภัย เจอกัน
ไปกันเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะที่รัก
โอเคเจอกันอย่าฝ่าเมื่อป้าเขาได้
เออ
ขอเขามาก่อนบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ เข้ามาบ่อนอ่าท่ายนต์แล้วเนาะทุกคนเนาะ คนหลายหลาย นิต้าข้อยตื่นเต้น จะเบิ่งข้อยนี่เด้อ เราถือนั่งนำกันเนาะเรานั่งกับนิต้า
ดีเนี่ยไปนั่ง
สลิงกับเจรอนนั่งกับอ่าบันดา ปุยนั่งกับอ่าเอล่าเนาะทุกคน นี่บรรยากาศ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของน้องหน่อยเนาะทุกคนที่ได้ขี่ยนต์แม่น
นี่เด้น้อยยนต์อยู่นะ ยนต์อยู่นะให้ อันนี้ให้เขาเบิ่งในยูทูบ
พู้นอยู่นอกพู้น ยนต์ยังบ่ทันลงมาติ
คันนี้
มาแล้วเนาะแม่น
ตัวนี้ยนต์เขาลง
อีกเอ่อเก้าโมงครึ่ง
ตอนนั้นอีข้อยก็ตื่นเต้นคือกันเดะ
เป็นจั่งใดทำอิฐความรู้สึกเจ้าตอนทำอิฐ
ตอน บ่ตอนข้อยขึ้นยนต์ตอนแรกแรก
เออตอนขี่ทำอิฐ
ข้อย ตื่นเต้นเลยตอนนั้น
ขึ้นแบบมันขึ้นเราสมมุติว่าอันนี้นิตาจะขึ้นไปจั่งใดมันเป็นจั่งใดแบบตกใจบ่
บ่มันแบบโคตรไวเลยหั้นนะ
แบบคาวเดียวแม่นบ่
เจ้ากินแล้วบ่ยา
กินแล้ว
เออกินแล้วดี
มันบ่เป็นแบบตกคลื่นจั่งซี้กึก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 จั่งซี้บ่
ถ้า ถ้าเจ้าบ่กินนำมันสิหน้าเหลืองคือข้อยเลย
วิน วินหัวแม่นบ่ปวดฮากบ่
บ่บ่ปวดมีแต่อยากนอน
มีแต่อยากนอน
อะฮะ
อืมถามประสบการณ์กับนิตาเนาะเพราะว่า
เขามีอันนั้นอยู่เขามีอาหารให้อยู่ทางทางยนต์
บ่ เพราะว่านิตาเพิ่นขี่ก่อนเพิ่นเคยขี่ยนต์ประมาณนี้เทื่อที่สองเนาะ
เขามีอันนั้นเขามีเป็นขนมแล้วก็ น้ำ น้ำเขาเอามา
อืมแซ่บอยู่บ่อาหารเขา
ก็ได้ได้อยู่
บันดานี่แฮ่งมักขี่ยนต์บันดาบันดาสิได้ขี่ยนต์แล้วบ่ โอเคโอเค ไอ้ซีก็เมือแล้วเนาะ
โอ๊ะเอาละเมื่อ
อีกอ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิเมือไทยพอดีน้องน้อยให้เพิ่นท่าก่อนเนาะทุกคนให้น้องน้อยมาลงมาปากเซก่อนจั่งสิให้เพิ่นเมือ เพราะว่าคิดฮอดบ่เคยห่างกันบ่ก็บ่ได้เมือ
เจ้าบ่เมือนำเลาบ่ เออเจ้าก็บ่เคยห่างกันกับเลา
หั้นแหละกำลังได้ห่างกันนี่แหละ พอดีได้ป้าสุดมาแล่นกอดป้าสุดเด้อ นิตาแฮ่งคิดฮอดป้าสุดแรง มีแต่อ่า บ่ได้เห็นกันจักหลายเดือนแล้วเนาะมีแต่โทรเอา จะเบิ่งข้อยนี่ได้นิตา ยินบ่
<laughs> ข้อยย้านเจ้าอย่าฮ้อง
จะพาข้อยไปเข้าห้องน้ำอิหยังนี่เด้อ
เออเจ้าอย่าฮ้องหลายเด้อเขาสิว่าเจ้าเป็นบ้า
แบบข้อย บ่ข้อยย้านแบบขึ้นไปแบบแบบมันสั่นขึ้นข้อยย้านข้อยร้องอยู่มันตื่นแบบมันสั่นหั้นเดะ
อือ บ่มันเป็นแบบเขาขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนแล้วมันก็สิ
โค้งบาดเดียวนี่เนาะ
อะฮะ
ไปทุกคนท่าเบิ่งตอนเราสิขึ้นเนาะ
บ่ไอ้น้อย
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งโอเค
อย่าฮ้องแรงเด้อเขาสิว่าเจ้าเป็นบ้า
โอเค เอลา ทุกคนโอ้ยเอลา ว่าตื่นเต้นเลย ทุกคนเราสิได้ขึ้นยนต์แล้ว ปอมันคือสั่นแห้งสาว ถ่ายรูปกันบ่ นี่ทุกคนนิต้าคอยตื่นนะ ครั้งแรกอุ้ย อุ้ยใจสั่นเด้ เออปุ้ย คอยสั่นเลยอยู่คอยตื่นมา
โอ้ยบ่ต้องตื่นดอก
มันตกใจ ถ่ายรูปบ่ ตอนนี้เรากำลังเตรียมขึ้นยนต์เนาะทุกคนเนาะ มา ให้คนนี้พี่มา มาอย่าปุ้ยอย่าปุ้ยมาเออมา เลือดบ่
มันเหนื่อยไหม
กระเป๋ากระเป๋า ส่งก่อนบาทหนึ่ง Let's go ทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยว่างไปเลย ไปตัน
มามาจะถ่ายเครื่องไปให้เอล่าเอล่าจุงเอล่าจุง เอล่า
ได้บ่
take take them to the thing. สาวหน่อย ครั้งแรก
ไปกินไว้กับปุ้ยสั่นเมิดโต
โอ้ยไม่ต้องสั่น
บอกับครั้งแรก
เจ้าหลิง ตื่นเต้นอยาก
บ่ย่านบ่สาว ย่านย่าน ว่าโอ้ยเต้นตึกตึกตึกอยู่
Oh my god. It's okay. มอยป่ะนี่
จะไม่บัตรตอนถึงจะกินอะไร
สบายดี
ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งยนต์แล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมา ขึ้นมาเครื่องบินแล้ว
นี่เด้ทงทงอัน ทงทงหา
แม่นบ่ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน เราขึ้นมานั่งอ่าเรียบร้อยแล้วใส่เข็มขัดอีกนะ ขัดอันนี้อีก
เขาอยากอันนี้เด้เขาอยากทงหาติด
เป็นอีหยังที่ตื่นเต้นขนาดเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของน้องหน่อยเนาะบ่เคยบ่เคยขี่จนสั่นเบิด
นี่น้อย
ใจสั่นตึกๆๆๆอยู่โอ้บ่อนเรากินอาหารบ่ โอ้คักเนาะ ตะลอน ฮัลโหล เอล่า
เอล
ใส่เสาลิงเด้
เอล สลิงอยู่พี่
โอ้ เพิ่นคือคนทางสิไปคือคนแบบต่างประเทศนี่ สลิงคือคนต่างประเทศ ใจสั่นอยู่บ่ ด้วย
เอากระเป๋าไว้
คนตอนนี้เฮาก็ฮอดอ่าเวียงจันทน์แล้ว ฮอดแล้ว เอลา โอ้ยจนเมื่อยเบิด
โอ้ยฮอด
ปวดหางเด้อกับปุ้ย ลงมาจะปวดหาง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอ่า สนามบินอ่าสนามบินหยังเหิด
วัดไต
สนามบินวัดไตเวียงจันทน์เนาะทุกคน เฮาใช้เวลาอยู่ชั่วโมงชั่วโมงปลายเนาะชั่วโมงครึ่งบ่
ชั่วโมงชั่วโมงสิบนาที
กับสิบชั่วโมงกับสิบนาทีเนาะทุกคน บรรดา
วันดา
มาพี่
วันดา
ฮอดแล้ว
แล้ว
ก็ปุ้ยอัน
เท่าไร
พี่น้องจะสิมาหับบ่
ฮะ
พี่น้องจะสิมาหับ แล้วเฮาจะไปอ่าโรงแรมเนาะ โอเค
ไปโรงแรมแล้วก็ไปกินข้าว
โอเค อ่าพี่น้องกับปุ้ยเพิ่นสิมาหับเนาะทุกคนเนาะ หับแล้วเพิ่นสิไปส่งเฮาอยู่โรงแรม สั่นยังสั่นอยู่เด้นี่ ตกใจแฮงอยู่ที่ตอนมันลงค่ะ แบบ
โอ้สบายดี
ตื่นนะสั่น
มีแต่ซอกยูทูบเบอร์เนาะ
สั่นสั่นสั่นตอนนี้
ขอ ของน้ำก่อนเด้อ
มีสามสองมื้อนี้เซาเจรอนแล้วก็เซาลิง
ยูทูบเบอร์ขนาด
แล้วก็เซาหน่อย ยังกับปุ้ย
น้อยกันไหน
แอนหอดแล้ว
ก็ไปถ่ายที่หนึ่ง
ใช่บ่เออได้อยู่ จะไล่สลิงจ้ะ
ที่ห้าเขางามกันเด้อ
หนาจนเหลือง
หนาเหลืองเลย
สลิงหนาจนเหลือง
ที่ออกแต่ได้อยู่ผุดผู้ใด
นั่นแหละหากันไว้เนาะน่าอายเพิ่น ไปทุกคน ป้าดทุกคนหอดเด้อเนาะเวียงจันทน์เอาปุ้ยนี่บ่เขาเอิ้นเวียงจันทน์
อืมแม่น
โอ้คักเนาะ
เอาเอื้อยก็บ่พูดได้ล่ะ
<laughs> เพิ่นกำลังเคยมาบ่
เออ
เดี๋ยวหน่อยประตูใส่เดี๋ยวหน่อยประตูใส่ด้วยสาว
เออเออข้อยบ่เคยเห็นตัวนี้แหละ นี่เออเออข้อยบ่เคยเห็นจักข้อยเห็นแต่ในรูป
เออเจ้าอยากไปประตูไซบ่
แม่นแม่นอะปุ้ย ข้อยบ่ทันเห็นพาข้อยไปแหน่
เขาเขาไปแลกบุญตะวะไปตอนแรก
บ่เออเออเออเฮาไป โอเคโอเคตอนแรก
แต่ว่ากันมาตอนแรกแล้วก็จะเปิดไฟแสงสีเนี่ยมันจะงาม
เออถ่ายรูปเนาะเฮามาเฮาก็ต้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปเศร้าบ้านหรอบ่
ครั้งแรก โทรศัพท์
ไปไปเช็คอินประตูไส้นะ ไปเช็คอิน
นี่ทุกคนเฮาฮอดแล้วเวียงจันทน์ครั้งแรกของ
มาเวียงมาเวียงจันทน์มาประเทศลาวแล้วมันต้องไปเช็ค
น้องน้อยเนาะทุกคนเฮาก็เลยเคยมาเวียงจันทน์ตอนนี้อ่า
สโรงแรมแล้วเขาออกทางนี้ก็ได้กันนะไปเบิ่งเบิ่งก่อนก็ได้มาถึงใจน่ะแล้วก็ไปทางเมือบ้านเราเลย
รถติด บ่เพราะว่าอยู่ในเมืองมันรถติดหลายเนาะ
โอโอเคอยู่ไสกับตีอยู่นี่
ออกทางบ้านเราเลย
แม่นบ่
แม่น สาวหน๋อยจะได้เห็นประตูไซแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นเด้
อยู่นี่ไปไสกับรถติดเนาะแม่เนาะ
สิถ่ายรูปมาฝากอีแม่ก่อน
แม่นคันในมือวันอาทิตย์เด้นี่นะคันถ้าเป็นวันเข้าโรงเรียนอู้ยว่า มาลาเนี่ยไปนู่นไอเต็กคุณไปปล่อยอันสูนนั้น
ป๊าดเนาะ อยู่นี่ มีแต่ตึกใหญ่ๆเนาะ
สินค้าคุณ ไอเต็กเรือมีเครื่องเล่นมีหยังหลาย
ป๊าด ป๊าดเออดอนอันนี้แฮงใหญ่กว่าดอน อิหยังนี่เขาเอิ้นเฮือนบ่
เจ้านี้หน่อยหน่อย
โอ้ยนี่แฮงใหญ่นี่นี่
ค่อยๆเว้า
ป๊า
เปิดจีวู
ดบ่เคยเห็นเด้
โอ้ยหน่อยเอ้
คักเนาะคักๆๆ
ย
<laughs> เอาบ่เคยมาเด
เบิ่งหน้ามัน
้ วันด้าวันด้าเคยมาอยู่บ่
เออโอ้มาดาเคยมา
โอ้วันด้า โอ้วันด้าเคยมา
ใช้ประตูใต้ไปทางไหน
โอ้
นะ
ใหญ่นี่จะเบิ่งติจะเบิ่งใหญ่เด้
อุ้ยตื้อไข่เศร้า
มาทากก่อนแล้วจะออกมาบ้านไปแล้วค่ะ
คักเนาะ โอ้พี่เมืองดังก็มีแต่ใหญ่ๆบ้านนอกเขาในเมืองทุกคนเอ้ยเว้าเพราะความม่วนซื่นเด้อเฮฮาซื่อๆ
แล้วที่จริงกับโอ้โห
เอาละ
แม่น
อีเลียแหละ
รู้จักอีดีหั่นติ
มันน่าเต้ยมาจากเสือ
นะคะ
ว่าอะไร
โอ้ฮอดแล้ว
หอดแล้วแม่นี่หอดแส
อะไร
โรงแรม
พ่อน้องแอมพวกเจ้าแล้ว
ฮอดแล้ว
เอาเครื่องเข้าอย่างก้อนเราจะลง เอาน้ำ
ว้า
อืม อู้ตัวนี้แฮงใหญ่ซะลิงนี่ <laughs> นี่ตัวนี้สูงอีหลีเด้นี่ <laughs>
คุยแล้วหูใจมัน
เออปุ้ยมีแต่ใหญ่ๆเนาะอยู่นี่เนาะบ่คืออยู่ปากเซใด อยู่เวียงนี่มีแต่ตึกใหญ่ๆ
เอออยากถ่ายคลิปตัวพวกเจ้าไปอเมริกาเด้
เนาะแฮงสิตื่นก็หันนะหั่น
ไปอเมริกาเนาะ
ป๊า
ต้องหัวเนาะเออปุ๋ยเนาะ
ด คืออยู่ไทยอยู่หยังเนาะ
เยอะ
<laughs> บ่คืออยู่ไทยใดฮะงามอีหลีอู้บ่อนถ่ายรูปก็หลาย
อู้บอลกินเบียร์อะไรเนาะยัง
เออคักๆๆๆ
โอ้ยกลางคืนเขาย่างเต็มเมื่อแถวนี้นะ
โอ้
เออ
ที่ได้แคมป์ของกันอยู่นี่เดี๋ยวพวกเจ้า
โอ้แคมป์ของอยู่เบื้องนี้ทุกคน
เยอะ
มื้อแลงมื้อแลงเราสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ สะออนบ่สลิง ตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดอ่าโรงแรมเราที่เราอยู่แล้วเนาะทุกคน
อุ้ยหน่อยหน่อย หน่อย
โดย
ก็บ่ให้ไปว่ะ
บังหันทั้งหนาหัน
เป็นเป็นหยังดุ
หัน
ว่าถ้าตีเดียวกลัวนี่บ่ได้เลยนี่บ่ให้เข้า
บอกว่าอืมจะเป็นไง อื
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดที่พักแล้ว
ของแม่เด็ก เมนูนี่อุ้ย
นอนห้องละสองบ่ แม่นมันจะเป็นห้องใหญ่เออมันจะเป็นมันจะเป็นใหญ่ห้องใหญ่แต่เป็นห้องนอนบ่อนไผบ่อนมัน
บอลนักเล่นเฮาอยู่นี่ แม่นั่นนู่นนี่ได้
นี่ฮอดแล้วทุกคน หรูหรามากค่ะ ห้องนอนสวยมาก นี่ตานอนนำเอื้อยบ่
จะรอดนี่
อืม เบิ่งก่อน มันเป็นห้องอัน ห้อง วี ไอ พี เนาะทุกคน ตัวนี้ห้องเอล่าบ่ เอล่านอนนี่บ่ โอเค อะไรทุกคน คลิปนี้เราก็ สิจบเพียงส่ำนี้เด้อเราสิพักผ่อนก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ จะได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องหน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย